สวัสดีครับ วันนี้ท้อปจะเล่าให้ฟังว่าถ้ามาทำงานในไทยแล้ว งานอะไรบ้างที่ห้ามคนต่างชาติทำเด็ดขาดเลย คือถ้าทำแล้วเนี่ยโดนจับกุมก็จะถูกดำเนินคดี มีโทษทั้งจำคุกแล้วก็ปรับเป็นเงินด้วยนะครับ ทีนี้งานอะไรบ้างลองมาดูกันครับ ต้นเรื่องของวันนี้ก็คือผมได้ไปดูคลิปในแอปแดงนี่แหละนะครับ ของพี่บ่อต้นครับ พี่บ่อต้นก็ทุกท่านคงรู้จักพี่บ่อต้นดีนะครับ ผู้ติดตามพี่บ่อต้นก็หลายหมื่นคนด้วยกันนะครับ พี่บ่อต้นก็จะมักนำเรื่องดีๆอะไรเนี้ยมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ ซึ่งผมก็ชอบไปฟังแกบ่อยๆแล้วก็กดติดตามเรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้พี่บ่อต้นมาเล่าให้ฟังว่ามีน้องจากสปป.ลาวครับมาตอบคอมเมนต์แหละเนาะว่ามีคนลาวด้วยกันเองนี่แหละ ไปว่าน้องแกว่ามาทำงานในไทยเนี่ย จนมากเหรอถึงมาทำงานในไทยแล้วคนแถวนั้นเนี่ย คือจนมากใช่ไหมถึงมาทำงานในไทยแหมผมนี่บอกตรงว่าคนประเภทที่ เหยียดเพื่อนร่วมชาติว่าพวกเดียวกันเองเนี่ย เป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะผมไม่ชอบเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้รู้สึกว่าเราควรจะต้องทำคลิปอะไรที่บอกให้กำลังใจพี่น้องชาวลาว โดยเฉพาะเนี่ยนะครับที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย หรือแม้แต่พี่น้องประเทศอื่นนะครับ ประเทศ Myanmar ก็ดีนะครับ ที่มาทำงานในประเทศไทย ให้มีกำลังใจแล้วก็ให้รู้สึกว่าสมัยนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าจนถึงจะต้องไปทำงานต่างประเทศหรอกครับ แต่สาเหตุที่เราต้องไปทำงานต่างประเทศ ไปทำงานที่อื่น ไปทำงานในที่ที่ไม่ใช่ถิ่นเกิดเมืองนอนของเราเนี่ย มันมีอยู่คำหนึ่งครับ ที่สำคัญคำนั้นคือคำว่าโอกาสครับ ผมสอนน้องๆเสมอครับว่า อย่าหันหลังให้โอกาส เมื่อมีโอกาสแล้วให้รีบคว้าไว้ แล้วก็รักษามันให้ดีนะครับ เพราะโอกาสเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าจะมาหาท่านบ่อยๆ บางโอกาสเนี่ยมาปุ๊บท่านคว้าไว้ไม่ทันหรือท่าน พลาด เรียกว่าพลาดโอกาสเนี่ย นิดเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สามารถได้โอกาสนั้นกลับคืนมาอีกแล้ว เพราะนั้นเกี่ยวอะไรกับโอกาสครับ การทำงานการใช้ชีวิตในสมัยนี้แน่นอนครับพี่บ่าวต้นก็พูดเหมือนกันว่าก็อาจจะจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองที่จะต้องมาจุนเจือครอบครัวใช้ในการดำรงชีพอะไรก็แล้วแต่ทีนี้สิ่งต่อมาครับก็คือ โอกาสที่จะหาเงินหาทองเนี้ยจะไปเอาโอกาสนี้มาจากไหน เบื้องต้นเราก็ต้องดูแถวบ้านเราก่อนใช่ไหมฮะแถวบ้านเรามีอะไรให้ทำไหมมีงานให้ทำหรือเปล่าถึงไม่มีงานให้ทำคือเรามีทรัพยากรในตัวเราเองอะไรมีความสามารถอะไรบางคนทำกับข้าวเก่งบางคน ร้องเพลงเก่งบางคนรู้สึกว่าวาดรูปเก่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่เป็นพรสวรรค์เป็นสิ่งที่เรามีมาเนี่ยนะครับก็ดูว่าเรามีอะไรบ้างแล้วก็นำสิ่งนั้นเนี่ยไปสร้างงานสร้างงานสร้างรายได้นี่ก็เป็นต้นแต่ถ้าหากว่าโอกาสที่ว่านี้รู้สึกว่าเราก็มีเหมือนคนอื่นอาจจะไม่ได้โดดเด่นไปกว่าคนอื่นสิ่งที่เรามีอาจจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้หรือว่าเราอาจจะยังไม่มีทุนรอนยังไม่มี ปัจจัยที่จะมาทำให้เราได้มีรายได้จากสิ่งที่เรามีได้ เราก็ถึงต้องขยับ ออกไปจากถิ่นเกิดของเราว่าเอ๊ะแล้วรอบๆบ้านเรา มีอะไรให้เราทำไหมมีอะไรที่จะเป็นรายได้กับเราไหม ถ้าไม่มีก็ถัดออกไปอีก จนถ้าไม่มีเราเห็นโอกาส ที่มากขึ้น ต่างประเทศเราก็ไปทำได้ครับเพื่อนผมหลายคนไปทำงานอยู่ต่างประเทศมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งญี่ปุ่นอเมริกาก็มีนะครับ มาเลเซียสิงคโปร์นะครับก็มีคนไทยไปทำงานมากมายเพื่อนๆผมเนี่ยมีไปทำงานที่สิงคโปร์เนี่ยก็มีไปทำงานที่มาเลเซียมีทั้งนั้นเลยนะครับแม้แต่ว่าไปพม่าเนี่ยไปทำธุรกิจอะไรเนี่ยก็มีเหมือนกันเพราะนั้นโอกาสมันอยู่ทุกๆที่ครับ โดยเฉพาะยิ่งโอกาสที่สำคัญตอนนี้ก็คือโอกาสที่มันอยู่เนี่ยแหละลอยอยู่ในอากาศเนี่ยแอปแดงก็ดีแอปดำอะไรก็ดีนะครับเป็นโอกาสที่ทำให้เราเกิดรายได้ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่ทุกคนต้องมีนอกจากเห็นโอกาสแล้วต้องมีความมุ่งมั่นครับต้องมีความพยายามครับและก็มีคาถาบทหนึ่งครับที่สามารถใช้ได้แล้วก็ทำให้เรารอดพ้นจากทุกอย่างไปได้แล้วประสบความสำเร็จได้คาถาบทนั้น ท่องสองคำเท่านั้นครับคือคำว่า อดทน ดังนั้นถ้าเราอดทนแล้วครับ โอกาสดีๆที่เข้ามาหาเราครับเราก็จะสามารถรักษาโอกาสนั้นได้แล้วก็ประสบความสำเร็จกับโอกาสนั้นได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะโอกาสบางโอกาสเข้ามาครับเข้ามาเหมือนไม่ใช่โอกาสเข้ามาเหมือนเป็นอุปสรรคเข้ามาเหมือนเป็นเวรกรรมนะ แต่หารู้ไหมว่านั่นคือการทดสอบชีวิตท่านนั่นคือการทดสอบความรู้สึกของท่าน หากท่านผ่านไปได้ ท่านก็จะไปเจอกับความสำเร็จไปเจอกับบันไดอีกขั้นหนึ่งที่จะไปถึงความสำเร็จได้แต่ถ้าท่านล้มเลิกท้อถอย give up ซะแล้วท่านก็ไม่มีทางที่จะก้าวไปถึงบันไดขั้นต่อๆไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ มีโอกาสรีบคว้าไว้ 2 ได้รับโอกาสแล้วอดทนครับมานะหมั่นเพียรพยายาม อันนี้เป็นต้นส่วนเรื่องการไปทำงานต่างประเทศครับ ก็ถ้ามันเป็นโอกาสที่ดีกว่าอยู่บ้านเราก็ แน่นอนต้องไปทำผมเองเนี่ยจริงๆผมก็เป็นคนพื้นเพไม่ใช่คนกรุงเทพไม่ใช่คน ปทุมธานีที่อยู่ทุกวันนี้ผมเป็นคนเกิดที่จังหวัดลพบุรีนะครับแต่เอาละโชคชะตาอะไรก็แล้วแต่แถวลพบุรีถ้าอยู่ตอนนี้สำหรับผมแล้วก็อาจจะยังไม่มีงานอะไรที่ทำให้เราได้มีรายได้ เราก็ต้องไปอยู่ที่ต่างๆโคราชผมก็เคยไปอยู่นะครับนครราชสีมาเคยไปอยู่มาแล้วสระบุรีเคยไปอยู่มาแล้วนะครับสมุทรสาครนะครับก็เคยไปอยู่มาแล้ว กรุงเทพแน่นอนนะครับนครปฐมเนี่ยไปอยู่มาแล้วปทุมธานีก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่บ้านเกิดทั้งนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นที่เราต้องไปเพื่อ คว้าโอกาสแล้วก็มุมานะอดทนขยันหมั่นเพียรเพื่อให้ถึงความสำเร็จให้ได้ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาทำงานต่างประเทศถ้าพูดถึงพี่น้องที่อยู่รอบๆบ้านเรานะครับลาวก็ดีพม่าก็ดีนะครับ หรือพี่น้อง จากทางเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อพูดถึงว่าท่านจะมาทำงานในประเทศไทย ประเทศไทยก็มีกฎมีระเบียบนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นกฎหมายของบ้านเมืองนะครับ แต่ละประเทศย่อมมีกฎหมายของแต่ละประเทศแน่นอนอยู่แล้ว ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีกฎหมาย ของรัฐนะครับ มีกฎหมายบ้านเมืองก็อาจจะเรียกต่างๆกันนะครับ อันนี้ในที่นี้ผมก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ แต่มันมีกฎหมายฉบับหนึ่งครับ ชื่อว่าพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ปีพุทธศักราช 2560 นะครับ อันนี้เป็นกฎหมายที่กำหนดเรื่องว่าการทำงานของคนต่างด้าวจะมายังไงนายจ้างเอาคนต่างด้าวมาทำงานจะต้องทำยังไงการขึ้นทะเบียนการขออนุญาตการรับใบอนุญาตการ ฝ่าฝืนบทกำหนดโทษอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งพระราชกำหนดฉบับนี้ต่อไปนี้เรียกว่าพรกนะครับพระราชกำหนดพรกฉบับนี้ก็มีบทกำหนดโทษด้วยครับส่วนใหญ่บทกำหนดโทษส่วนใหญ่เลยนะครับจะเป็นบทกำหนดโทษสำหรับนายจ้าง สำหรับผู้ที่จัดหางานสำหรับผู้ที่พาคนจากต่างประเทศ หรือพาแรงงานต่างด้าวมาทำงานในประเทศไทยที่ฝ่าฝืนพระราชกำหนดนี้ฝ่าฝืนกฎหมายนี้นะครับก็จะเป็นบทลงโทษของนายจ้าง เสียส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีบทกำหนดโทษของ แรงงานเองอยู่บ้างเหมือนกันนะครับพรกฉบับนี้ครับนอกจากมีสภาพบังคับในเรื่องการกำหนดโทษกับนายจ้างอะไรแล้วพรกฉบับนี้ก็มีสถานะคล้ายคลึงกับเป็นกฎหมาย คุ้มครองการทำงานของแรงงานต่างด้าวฉบับหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับกฎหมายนี้เน้นลงโทษนายจ้างลงโทษผู้ประกอบการนำคนต่างด้าวมาเพราะฉะนั้นก็เป็นการคุ้มครองแรงงานต่างด้าวนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจของพรกฉบับนี้ก็คือ ประกาศกระทรวงแรงงานครับเรื่องกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำนะครับซึ่งประกาศกระทรวงแรงงานฉบับนี้เนี่ยก็เป็นประกาศที่ออกตามความตามพระราชกำหนดฉบับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพ.ศ. 2560 เมื่อกี้นี่แหละนะครับ ซึ่งในประกาศกระทรวงแรงงานฉบับนี้เนี่ยก็ มีบัญชีแนบท้ายนะครับ 2-3 บัญชีด้วยกันนะครับที่บอกว่างานอะไรบ้างที่คนต่างด้าวห้ามทำเลยคือห้ามทำเด็ดขาดนะครับบัญชีที่2ครับ งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าว ทำงานได้ตามข้อตกลงระหว่างประเทศหรือพันธกรณีที่ประเทศไทยมีความผูกพันภายใต้บทบัญญัติของกฎหมายนะครับ บัญชีที่3นะครับก็คืองานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำงานฝีมือหรือกึ่งฝีมือนั้นได้ก็แต่เฉพาะกรณีที่มีนายจ้าง และบัญชีที่4นะครับก็คือ งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าวทำงานนั้นได้ก็แต่เฉพาะงานที่มีนายจ้างและได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองนะครับภายใต้บันทึกความตกลงหรือบันทึกความเข้าใจที่รัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศนี่นะครับนี่คือบัญชีที่4นะครับเอาละเราไปดูแต่ละบัญชีกันครับว่ามีงานอะไรบ้างมาดูบัญชีที่1ก่อนเลย บัญชีที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดนะครับนี่ขออนุญาตอ่านนะครับก็จะมีงานแกะสลักไม้งานที่เป็นหัตถกรรมนะครับก็ห้ามแหละงานขับขี่ยานยนต์หรือขับขี่ยานพาหนะที่ไม่ใช่เครื่องจักรนะครับหรือเครื่องกลไกยกเว้นการขับขี่เครื่องบินระหว่างประเทศอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่อันนี้ขับโฟล์คลิฟต์ได้นะขับโฟล์คลิฟต์ถือเป็นเครื่องจักรนะครับ งานขายทอดตลาดงานเจียระไนหรือขัดเพชรพลอยนะครับงานตัดผมงานดัดผมหรืองานเสริมสวยนี้ห้ามนะครับงานทอผ้าด้วยมือนะครับงานทอเสื่อหรืองานทำเครื่องใช้ด้วยกกหวายปอฟางนะครับงานทำกระดาษสาด้วยมืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเครื่องถมเครื่องทองเครื่องเงินเครื่องนาคนะครับการทำเครื่องลงหินเครื่องหินนี่ก็คือเหมือนทองเหลืองนะเขาลงหินนะครับ งานทำตุ๊กตาไทยงานทำบาตรพระนี่แหละนะครับการทำผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมด้วยมือนะครับการทำพระพุทธรูปการทำร่มกระดาษหรือผ้านะครับงานนายหน้าโอ้นี่งานนายหน้าก็ไม่ได้นะ หรืองานตัวแทนยกเว้นงานนายหน้าหรืองานตัวแทนในธุรกิจการค้าหรือการลงทุนระหว่างประเทศนะถ้าท่านทำเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับแล้วก็เป็นนายหน้าลงทุนระหว่างประเทศโบรกเกอร์อะไรพวกนี้อันนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับได้รับการยกเว้นนะครับงานนวดไทยนวดไทยก็ไม่ได้นะ งานม้วนบุหรี่ด้วยมืองานมัคคุเทศก์หรืองานนำเที่ยวนี้ห้ามครับงานเร่ขายสินค้าอันนี้ก็ห้ามนะเร่ขายก็หมายถึงขับรถเดินหิ้วเดิน อะไรด้วย ยานพาหนะอะไรก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปยืนตามสี่แยกแรกเร่ขายของมีไม่ได้นะครับเป็นงานที่ห้ามนะครับ งานเรียงพิมพ์ด้วยมือนะครับ งานสาวหรือบิดเกลียวไหมด้วยมืองานเสมียนพนักงานหรืองานเลขานุการนะครับ งานให้บริการด้านกฎหมายนะครับหรืออรรถคดีนะครับก็ยกเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของอนุญาโตตุลาการก็คือกรณีที่มีข้อพิพาทนะครับอนุญาโตตุลาการก็คือทั้งสองฝ่ายส่งตัวแทนมาแล้วก็มีอัยการมาด้วยเรียกว่าอนุญาโตตุลาการนะครับแล้วก็งานที่ให้ความช่วยเหลือหรือทำการแทนในการดำเนินการพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการอะไรที่เกี่ยวข้องกับอนุญาโตตุลาการได้นะครับแต่ถ้าเป็นการให้บริการทางกฎหมายอื่นไม่ได้นะครับมีการห้ามเด็ดขาดอันนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับแล้วถ้าทำล่ะจะเป็นยังไงนะครับ ตามพระราชกำหนดตอนต้นที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ครับ กำหนดในมาตรา 119 ว่าคนต่างด้าวผู้ใดทำงานโดยไม่ได้มีหนังสือแจ้งให้นายทะเบียนทราบตามมาตรา 54 วรรค 1ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทนะครับ ซึ่งมาตรา 59 นี่แหละก็คือตัวที่บอกว่าจะต้องมีประกาศมากำหนดว่างานอะไรที่ห้ามคนต่างด้าวทำบ้างก็คือประกาศกระทรวงแรงงานเมื่อสักครู่ที่ผมบอกนะครับคือถ้าไม่ทำตามนี้นะครับหรือเขาห้ามไว้แต่ท่านไปทำเนี่ยนะครับก็สำหรับแรงงานต่างด้าวมีโทษปรับนะครับปรับก็คือการเป็นเงินเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่นะครับและเจ้าหน้าที่ก็จะนำเงินค่าปรับนี้เข้าเป็นรายได้แผ่นดินนะครับซึ่งค่าปรับก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับก็มีระวังโทษตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทคือพนักงานเจ้าหน้าที่จะเปรียบเทียบปรับพิจารณาจากการกระทำความผิดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ในระหว่าง 20,000 บาทถึง 100,000 บาทก็คือ จะโดนปรับ ไม่น้อยกว่า 20,000 บาทนะครับและแต่ก็ไม่เกินกว่า 100,000 บาทอย่างนี้นะครับอยู่ในช่วงนี้ 20,000 ถึง 100,000 นะครับแต่ยังไงถ้าโดนจับได้เนี่ย 20,000 เป็นอย่างน้อยแน่นอนนะครับแล้วเงินนี้ก็เข้าเป็นรายได้แผ่นดินนะครับไม่ได้ไปเข้าพกเข้าห่อใครนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านถูกปรับแบบนี้ท่านจะต้องได้รับใบเสร็จรับเงิน จากทางหน่วยงานที่ปรับท่านนะครับไม่ใช่อยู่ๆเขา มาจับท่านตามท้องถนนแล้วเขาปรับเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเขาจะต้องพาท่านไปเปรียบเทียบปรับเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็คือถูกจับมาแหละนะแล้วก็ไปปรับกันที่อาจจะเป็นสถานีตำรวจหรือว่าเป็น สถานที่ ราชการของประเทศไทยสถานีใดสถานีหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ครับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับนอกจากเรื่องว่าจะปรับท่านแล้วถ้าท่านฝ่าฝืนเนี่ย ที่ผมมองว่าเป็นการคุ้มครองแรงงานต่างด้าวข้อหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือข้อนี้ครับ บทกำหนดโทษนี้บอกเลยว่าผู้ใดยึดใบอนุญาตทำงานหรือเอกสารสำคัญประจำตัวของคนต่างด้าวไว้ต้องระวังโทษจำคุกนะอันนี้ติดคุกด้วยไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ไม่ได้กำหนดขั้นต่ำไว้แต่ขั้นสูงไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านที่มาทำงานในประเทศไทยแล้วโดนนายจ้างยึดใบอนุญาตทำงาน ไว้นะครับอันนี้ถือว่านายจ้างมีความผิดตามพระราชกำหนดนี้นะครับท่านสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับนายจ้างนี้ได้ อย่าได้กลัวครับว่าท่านเป็นต่างด้าวแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ดำเนินคดีจะไม่ดำเนินการอะไรให้กับท่านนะครับ เขาต้องดำเนินคดีแน่นอนนะครับต้องดำเนินการให้ท่านแน่นอนแต่ถ้าท่านกังวลนะครับให้ท่านไปที่สถานทูตของท่านนะครับสถานกงสุลของท่านนะครับของประเทศของท่านนะครับแล้วก็ดำเนินการเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาทำงานที่ต่างประเทศสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องมีเลยก็คือ ช่องทางในการติดต่อกับสถานทูตสถานเอกอัครราชทูตของท่าน ช่องทางติดต่อกับสถานกงสุลประจำประเทศไทยของประเทศของท่านนะครับ จำเป็นต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้นะครับก็ที่นำมาเล่าให้ท่านฟังนะครับก็เป็นเกร็ดเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเพราะว่าพระราชกำหนดฉบับนี้มีรายละเอียดเยอะมากนะครับแล้วก็มีประกาศกระทรวงมีกฎกระทรวงหลายๆฉบับตามมาอีกเยอะเลยถ้าท่านสงสัยเรื่องอะไรนะครับท่านสามารถพิมพ์ถามผมไว้ในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ท่านนะครับว่า กรณีนี้จะต้องเป็นยังไงจะต้องทำยังไงเลยนะครับ ผมก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในกระทรวงแรงงานนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยกฎหมายต่างๆ จะต้องเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับ ในที่ที่หนึ่งที่เรียกว่าราชกิจจานุเบกษานะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือน การโฆษณาเป็นที่พิมพ์กฎหมายหรือเรื่องที่ทางรัฐบาลทางราชการจะประกาศให้ประชาชนทราบ ก็จะอยู่ในราชกิจจานุเบกษานี้นะครับ ถ้าประกาศในราชกิจจานุเบกษานี้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่หรือใครก็ตามจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสงสัยเรื่องอะไร ถ้าอยู่ในวิสัยที่ผมจะไปค้นหามาให้ท่านได้ หาคำตอบมาให้ท่านได้ แต่ต้องเรียนว่าเป็นการตอบคำถามตามกฎหมายนะครับ ไม่ใช่เป็นการตอบจากผู้ที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานไม่ใช่ ผมก็จะไปดูกฎหมายดูประกาศกฎกระทรวงอะไรมาตอบให้ท่านใต้คอมเมนต์ถ้าท่านสงสัยท่านก็ถามได้นะครับ คลิปนี้ที่ทำออกมานะครับ ก็หนึ่งเลยจุดประสงค์คือต้องการให้กำลังใจกับพี่น้องที่มาทำงาน ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องร่วมชาติไม่ว่าคนไทยด้วยกันที่คนไทยไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าพี่น้องชาติลาวนะครับสปป.ลาวที่เพื่อนร่วมชาติของท่านมาทำงานในประเทศไทย ทาง Myanmar ที่เพื่อนร่วมชาติของท่านมาทำงานในประเทศไทย อย่าได้ไปดูถูกหรือไปลดคุณค่าของกันเองเลยครับ ท่านให้กำลังใจเขาสิครับ เขามีโอกาสได้มาทำงานในประเทศไทย เขามีช่องมีทางหาเงินหาทองได้เขาส่งกลับไปที่บ้านเขา บ้านเขาก็ลืมตาอ้าปากได้ ท่านจะได้มีโอกาสอีกว่าเฮ้ยเขามาทำงานในประเทศไทยเขาก็มาทำงานอะไรเขาถึงได้สตังค์กลับไป เขามาทำงานอะไรแบบถูกกฎหมายเขาถึงมีเงินไปจุนเจือครอบครัวนะครับ ท่านจะได้เลียนแบบเขาได้ แต่ถ้าท่านมาดูถูกเขาแล้ว มาริษยาเขาแล้ว ริษยาก็หมายถึงว่าโอ้เห็นเขาได้ดีไม่ได้หรอกขั้นเนื้อขั้นตัวต้องแซะต้องโจมตีอะไรเงี้ย อย่างนี้อย่าไปทำครับ เพราะท่านก็เสียโอกาสไปด้วย คนไม่ถูกกัน คนไม่คุยกัน ไม่มีใครเขาอยากบอกท่านหรอกครับว่าเขาไปเจออะไรดีๆมานะครับ เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้นะครับ 1คือเป็นกำลังใจ 2คืออยากเอาข้อกฎหมายมาเล่าให้ท่านฟังว่าแล้วงานอะไรบ้างที่ห้ามทำนะครับ วันนี้เอาห้ามทำก่อนนะครับ ส่วนงานอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆมีโอกาสจะได้มาเล่าให้ฟังนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับ ก็แต่ถ้าสงสัยอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าท่านอยากให้ผมนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าให้ท่านฟังอีกนะครับ เป็นเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือเรื่อง ของประเทศไทยแหละที่ท่านอยากทราบ หมายถึงพี่น้องต่างประเทศพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาว Myanmar เรื่องใดก็ตามที่ท่านอยากทราบเกี่ยวกับกฎหมายไทยเกี่ยวกับระบบราชการไทยนะครับ ท่านพิมพ์ถามผมเลยในคอมเมนต์ผมจะหาคำตอบให้ท่านนะครับ เพราะว่าผมเองก็มีอาชีพปัจจุบันก็คือรับราชการก็คือผมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานแห่งหนึ่งละนะครับ ก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างว่าจะต้องศึกษาตรงไหนแล้วเอามาตอบท่านได้นะครับ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปเรื่องอะไร หรืออยากให้เอาอะไรมาเล่า บอกได้ใต้คอมเมนต์นะครับ และผมจะหามาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ด้วยการกด subscribe กดถูกใจ กดติดตามนะครับ หรือว่าจะสมัครสมาชิก หรือว่าจะ Big Thanks จะให้ความกรุณามอบของขวัญอะไรให้ผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจที่ประเสริฐมากนะครับ ก็จะขอขอบพระคุณเป็นการล่วงหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามครับ Top Talk ท้อปเล่าให้ฟังนะครับ จะเอาเรื่องดีๆเหล่านี้มาเล่าให้ท่านฟังอีกอย่างแน่นอนครับ ขอความสวัสดีมีชัยจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีครับ